มาเด้
สบายดีจ้าพี่น้อง ขนาดพักกันเห็ดแต่บ่ายโมงนะนี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เกือบจะ4 โมงแล้ว
สบายดีพี่น้องเอ้ย ได้แล้วแต่นี้แหละ
ก็ยังบ่ได้มีแนวแล้วบ่ <laughs>
อืม โป้เด้อ
เห็ดแล้วแต่เว้นก็ดีอย่างเนาะป้า
แม่น
คำมาเฮาก็จังได้แยกย้ายเมื่อเฮือนไผเฮือนมัน เฮ็ดค่ำหลายก็ ดึกดื่นก็ยังบ่แล้วก็ ผู้อยากเมื่อก็อยากเมื่อได้พี่น้องเอ้ย
เออ เอ๊ะมาซะอยู่แม่
ซอยบ่เป็น
ป้าจะดำมาซอยปะ ตีไก่ผักแล้วแล้วแบบลาบแล้วแล้วมันตำนางกับพวกกระหล่ำ กัดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหวานแต่วานเด้อหมวาน มาว่ากับป้าให้จะดำเห็ด
นี่ก็ไปปักซองอะพี่น้อง
อิหยัง
เห็ดบ้านแล้ว
ไปซื้ อเอาในบ้านพี่น้องหาในบ้าน
หากับสิ่งนี้ปฏิมาให้บัด
ที่บ่ได้ชิมได้เฮ็ดหวานกับหมู
โอ้ยเราเสียอย่างเด้เงินนั่นที่
กะหล่ำสองหัว
ตาลกับ
เป็นหยังเดี๋ยวนี้คืออ่อนๆแอดๆอยู่
ไป
เสียนเป็นอะไรรู้ใจเขาจะตั้งกล้องอยู่
กินไปเลย กินมาใส่นาง
บ่เสียนก็ได้อยู่นี่แหละ ใส่ขี้หอมๆ
มาใส่ เด็ดนะ
เมื่อเนียนยายเขียวเพิ่นนั่น สิเป็นคนเจ้าน่ะเสียนดากมันนี่ เออเสียนดาก
ใส่นางกินเลย
แม่ยายเขียวเพิ่นเป็นคนสิมาปรุงพี่น้อง
ใส่ฮะ ฮะ
กินรสชาติเนาะ
ฮะ
เพิ่นว่าให้อัน
มา
เตรียมเม่นถาเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นคนมาปรุงเองเพิ่นว่า มันจังแซ่บเพิ่นว่า
เสียเด้ ยามยาก
หากเราก็เฮ็ดแซ่บบ่ลีเด้
ไปยา
แม่นหยังเนาะ
เออเจ็บเอาเลย
มึนปะ
ซอยเนื้อเป็ดเมี่ยนพี่น้อง
ย่อ
ไม่อย่าอันนั้นได้ใจ
อืม
อยู่
ยังยัง
มาซอยมาซอยทำแล้วนี่
มีแต่มาหลักกินเรื่อยพอนี่
เอ้ากินตีนมัน
ซอยเป็ดกับซอยหัวขาซอยหัวกลำ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
เหมือนกล่องเลยมาตั้งกล่องเลยนะ
กินเบียร์ใช่ไหม
สบายดีพี่น้องเนี่ยปีกนะ
จะได้บอก จะได้บอกจะกินเบียร์บ่จะได้
แล้วอยากร้านไปแล้วก็จะซื้อเพื่อกิน
มึงจะกินบ่เบียร์อะไรด้วยนะ มึงกินบ่แมลงเนี่ยฮะ
ว่าซื่อๆนี่แหละ
มึงจะกินบ่เอ้ย
จะกินน้ำมูกไปแล้วบอกไปแล้ว
กินแล้วก็เต้นกับข่อยช่องคนเนี่ยสิเป็นหยัง
ผมไปเรียกเขาชอบพี่บ้า พี่เขาจะพี่บ้าแต่สองคนเขาจะว่า
ยังคือย่านอยู่บ่
มึงยังคือย่านบ่
เออข้างานนี่ยากสวยแล้ว
ยังคือย่านอยู่
มึงยังคือย่านเขามึงเป็นบ้าอยู่บ่
มันมีตู้ก็เจ้าลงรถเอ้ยปลาหมลักกายอ่ะ
เขาจะว่าโอ้ซาจ่อยเป็นบ้าค่ะนักสิว่า
ประดำประดำกายกอก
ลีติโอ้ยขอโทษขออภัยกล่องอยู่ใส่
ว่าอยากได้พี่น้องเด้อ เด้
เออ
กล้องเขาก็มองมาบัง อะไร
เป็นที่
บอล อันนี้นะเนี่ยหมอต้มไก่นะ เอาทิ้งลงเลยได้
ลงรถ อันนั้นแล้ว
เป็นน้ำมันพี่น้อง เห็ดตะเทียโพ
กูสิบกายอีกก็ไปปัน
เที่ยงบ่าย
ย้ายอย่างนี้อ่ะ
พี่กินข้าวเที่ยงแล้วก็
ไปอีกมันก็กายอีกแต่ว่าเนาะ
ไปทางหลังกอก
พี่ไปทำผีก็ได้พี่
หลังกล้องอ่ะ
ว่าใช้มาสี่พี่น้องมันแคบ
ขอโทษเด้ อขอโทษขออภัยเด้อ
พี่ครับ
บกายจะเสียจะได้เนาะกายไปกายมา
มันแคบ
แค่
หมูเด้งมาแล้ว
ใคร อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยกี่ฮอตฮอตแก้สัญญาว
แซ่
ขับมาว่าหน้าเขาหน้าเขา
งามเด้ จะมาจบมางามแต่เนาะโลกใบนี้มีแต่เจ้างามกว่าหมู่นางเอ้ย ตีนงูลงงูลงงูไปเลย
มีที่เบิ้งเนาะนะ
ตีนสีงูงูหูสีเล่เล่
มันสีงามคืออันนั้นได้ลอย
ผูพ่อยังไงเด้อวู้ม่วนลูกข่อยวู้
เออ
งานนี่เฮ้ย
กูอันนั้นน่ะบ้านไหน
เอาเบียร์มากินแล้วก็เต้นกับลูกเต้นนี่บ่เด้อใส่แล้วโห
นายใหญ่
ลูกพี่น้อง
โถ
มันสีงามคืออีกอันนั้นนะ
พ่ออะไรพี่น้อง
โถเพราะแม่เอิญเยอะมันจะพี่เอิญไฟป้า
โฆษณาอันนั้นเด้เทศไทยนะ
ยังเด็ดไทย
ชื่อว่าได้เนาะ เบลล่าลานี่นะมันสีงามคือนั่นได้ได้อีลอยนะ
เฮ้ย
โอ้
หูเล่ๆนี่
จะไปเขื่อนดาวลงดาวล่าผมบ่
เฮ้ย
เออ
อันหมอลำอันเด็กน้อยฮะก็ขึ้นใหม่เฮ้ย น้อยๆลำเอ็นเบิ่งว่านี่ลำสีทันดอนน่ะ
มึงเข้ามาอย่างกับมันก็อยู่แจ้ผม โอ้แจ้ผม
ได้ใช้โขกมึงนะบ่ไหนเนี่ย
โอ้โหไม่พูด
ห่วย หน้าโคกนี่นะโคกใหญ่นะตั้มมันนะ
โขกหมูเด้ง
มามาสนะออกไปก่อน
เอาเนี่ยนะเจ้านะจ๊ะ
ผมคิดว่าร้านที่มานะ
โอ้ย
ร้านจังอะไรแท้
ฉันนั้นอยากจะสิหกอยู่เนาะ ฮุบไปแต่นี่เนาะ
ไปยังเห็น
ชื่อมันนางคำแก้วลำ ลำจะคือกันแล้วก็อีอันผู้ตายให้อีนะบอก
กินแดงนะ
เออ เขาหากระซ้อนขึ้นใหม่
บ่ตำอันนี้ก่อนปะที
แล้วก็ตั้มมาพริกแต่ว่าก่อนหรือตั้มยังก่อน
มันก็ตำผิดก่อนแต่ว่ามันก็จะเป็น
ตั้มน้ำไม่ยาย
ที่เหมียนหนักก่อน
มันฟ้อนกาฟ้อนเต้นขับอันหัวเข่าตอดเขาเลยเลย หากได้รำ บ่ได้หึงมากะย่าของเด็กน้อย ก่อนรำมาตั้งหลายฮะก็ได้สี่หาก่อนฮะก็ได้สี่
จักว่าอันเขาว่าสิมาอันแทนอีแตงบ่จัก
เออ
อ่า
มันชื่อมันกับแก้วอีตัวหนึ่งน่ะใหญ่ลื่นมัน
เออ
อีไปผักกล่องทำไมช่วยอาจารย์มาช่วยถ่ายต่อ
กับที่ลูกหลานกับเจ้านั่นแหละ
กดออกเด้อกดออกเลยเงาอยู่
ตัวตั้งแก้ว
พี่น้องขัวละ
เออใช่เลย
อุ้ยเฮ้ยจังลืมให้โตผัก
ใส่หมอนะกับคาร่นเด้อนางน่ะ
ผักยังไง
ผักอันนี้มันยังไม่เป็นยวง
ใส่หมอกับพุ่นนะกับคาร่นเด้ออย่างกะทิมัน
ตัวตามแหลกอยู่
ก็ว่าแหลกแล้วนี่เด้อันนี้
แตกคาร่น
ได้นะ
ใส่น้ำ
ไอ้มันชุกกับ ก็เอากะทิลงน้ำตาลลงมาแล้ว
มันจะไหนหมอไปได้
เออโอ้ยติดหมอเลย
เกลือใส่น้ำ
แค่ข้าวเดียวเนาะ
อืม
อุปะข้าวเดียวนี่นะ
อัน ยังบ่ทันสุกกับมักซาลี่กับมันยังบ่ทันสุก ยังแข็งอยู่
หนึ่งเลยใส่นะ
หึ
หนึ่งเลยใส่
หนึ่งไม่ใช่นะแตงต้มจากกันเลยนะ
มันยังนะ
มันแก้วโอ้ยคนขี้ดำ
มันชุกกันเนื้อแข็งมันก็กรอบของเก่าแล้วนะเว้ย
ยังแข็งกว่าโตดนี่นะ
มึงเอาน้ำตาลลงแล้ว
ยัง
จะเฝ้าเอาลงได้น้ำตาล
เออฮาจิโต้มันสุกแต่อยากได้รุ่นมันเป็นยางอยู่ๆให้ได้ใช้
มันก็ลงน้ำตาลใส่
อืม
หวานนะ
เออยังบ่มักแบบอันหนึ่งต้มมักสลีต้มมักสลีสุกแลนมาเอาอัน มาซอยลงเต้บ่มักเต้มักแบบมันเป็นยุ่ยๆเขาเฮ็ดแน่นี่นะ
มีหมักอื้อลงน้ำนะเฮ้ยมันแสบเนาะ อื้อมีจ้างหน่อยเลย
บ่ใส่ซักกะยา
แต่นี่ก็ยังมันแก้วได้ป่าซับนี่ก็มักสลีนี่
เออมันแก้วซักกะแซ่บเลย
เออ
มันแก้วกับมักกะลี่ก็พอ
นอกจอยอันซอย
เกลือมาใส่นิดหนึ่งเลย ใส่น้ำเกลือนิดหนึ่ง
มันจะได้เพิ่มน้ำอยู่พี่น้องในอัน ถังอันนี้ก็เลย ในหม้อน้ำกระปุ่น
โอ้เปิดออกหมอใหม่แล้วนี่บ่
หม้อเก่าในเฮือนเลยเฮ้ย ก็หมอแหละเฮาหามเขาเมื่อหั่นน่ะ
แม่
เออให้อีแม่เราพัดดีซื่อๆเราพัดจนบ่ให้มีก้นขี้ดำ
อ๋อ
เอาใส่บัดเฮา
จนใหม่
เออ
บัดเฮาสิเมียนกับ
พัดกะคัก
มันจะบ่ชอบ
เขาว่าบ่ง่าย
เขาขักจองเจ้าได้เจ้าซื้ออยู่ใส่บ่เขาอยากไปซื้อนี่
อืม
คนเวียดนะเขาให้ใส่
อย่างเงิงเอาเขาขักจองเจ้าจะซื้ออยู่ใส่นี่
ยายแปรเอาให้
มันแป้ให้
ยายแปรแบ่งให้ FC เพิ่นฝากมาให้
โอ้ยสัมพอ
แต่เลทมันละค่ะ
เออยายแปรแบ่งให้
อยากได้ได้ขัก
มาสแตนเลส เฮาก็มีอันเดียวนี่แหละ ยายแปรเพิ่นแบ่งให้ อยู่ไทยอันนี้เอ้ย
คักเนาะเฮ้ย
ไปหมกตัวก็ซื้อกว่า
เนาะ
อืม
เออไปอีกเฮ้ยมันอยู่ในห้างนะบ่
อืม
อยู่ในโซนอันนั้นนะเฮ้ย
อยู่ในห้างบ่ได้อึด
ของแพง
ในโซน
เอ้ยอยู่ในโซนจนบ่ได้อึด
เขาย่างไปอยู่แม่นแล้ว
เออ
ของแท้
ไปหมกแล้วก็จะหาซื้อเอา
ได้เวลาจากไปแล้วเฮ้ย
อืม อยากไปอยู่ อยากไปหมกอยู่
พันสองพันก็ได้แล้ว
จักจะเอาไป
ใช้ว่าเฮ็ดแต่เว้นแล้วแต่เว้นนะเฮ้ยคำมาผัดอยากแยกอยากย้ายกันไปหั้นนะ เออ
มาบูชมบูชาแล้ว
แม่นผัดคันเฮ็ดค่ำหลายผัดเดึกดื่นพะยังมาคลุกคุกคิกอึกกระทึกอยู่ อันนี้ถ้าเฮ็ดแต่เว้นแล้วแต่เว้นมันก็บ่พอบูดบ่พอเน่าดอกหั้นนะ
มันอากาศก็บ่อันนั้น
เอออากาศมันก็บ่ได้ร้อนปานใด เฮ็ดแล้วแต่เว้นแต่เว้นแล้วก็
ฝนสิตกมาจากบุญหินปีเนาะ
มาหายิ้มใช่ไหม
สิกล้องหินเลย
เอาเฮ้ย เอาโลด
เอาปีที่แล้วเขาเห็ดนั่นนั่นขานกันเรื่อยปุ๊
ว่าไง
มันก็เป็นได้มันก็จ้างแล้วเนาะ
โทรเจ๊เขียวก่อนคะแนนนี่มาเด้อสิวะ
โหนะแม่
น้องเขียวบ่หาบระบาดนี่ หยุดเด้อเขาปุ่นมาส่งแล้วพี่น้อง <coughs> เขาปุ่นมาส่งแล้วตะกี้ว่า สิเอา35โลพี่น้องแล้วก็เลย เว้ากันไปเว้ากันมาเนาะพี่น้องก็เลยว่า30โลซะพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาแค่30โล <coughs>
เตียขับไปกิน
เอา
เตียเด้ ขับไปกิน เกมอีกมันบ่อยากขับที่มัน
ตายเลยมึงจะบอกมึงเที่ยวเขาห้องน้ำ
เหยื่อต้นน่ะมียังไงเฮ้ยเหยื่อเฮ้ย
ฮะ
มากินยาก่อน
ไผ
เหยื่อน่ะมียังแหน่
มีผักกะหล่ำกับผักเสริมเฮ้ย พอเตี้ยบ่ได้ไปปักซองเฮ้ยเอาแต่ผักกะหล่ำ
เอ็งกินผักเสริมดอก
เอาเฮ้ยเอาไปอะไรพุ่นน่ะ
เอ็งบ่กินกันล่ำ
เอออัน ปลาดำกำลังลงเก็บ ปลาดำกำลังลงเก็บเฮ้ย
อยากได้เด้อยากได้ความงามเด้
ความงามผู้ตายนะ สิไปแล้วเฮ้ย
เออ กินยาก่อน
มากินยาบ่
เออ
ไปขอบใจหลายๆมื้ออื่นแล้วจังมาแต่เช้าเด้อเฮ้ย
เออ โอ้ยเข้ามาครับกินเลย กินเตียว อืม
มากินยาพักผ่อนบ่
เออ แล้วก็ไปนอนแล้วนะ
ขอบใจหลายๆหมอ
อืม
เฮ้ยมึงต้องแล่นเฮ้ย ไขประตูให้จอยแน่ถงถงเฮ้ยถง <laughs> น้ำมันยังมาเกลือมามันเฮ้ย จอย โตเมื่อแล้วโตเทเกลือกับแป้งนัวใส่ในเด้อ มันจังสินัว อย่าเฮ็ดกับน้องสำนี้เลยเด้อจ้าพี่น้องสาวจอยเมื่อแล้วพี่น้องเหลือแต่